สวัสดีครับผมป๋าหวาน จะ เพื่อนๆคงทราบกันแล้วล่ะว่าวันนี้พี่ยุทธ เอาพ่อธรมาออกรายการ ซึ่งหลายๆคนก็ตั้งคำถาม ว่าทำไมเอาพรรคส้มมาออกบ่อยจัง ซึ่งผมไปเห็นหนึ่งคอมเมนต์ พี่ยุทธเขาตอบด้วย มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่า ทำไมรายการชอบเอาพรรคส้มมาออก พี่ยุทธเขา ยอมเสียสละเข้ามาตอบคอมเมนต์ว่ากรี๊ดสิคะ แน่นอนพี่ยุทธจุดยืนชัดเจนประกาศตัวชัดเจน ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของพี่ยุทธเขานะ กรณีที่เอาคุณธนาธรมาออกรายการ ผมคงไม่ถามหรอกว่าเอามาออกทำไมเพราะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว แต่ถามว่าคุณธนาธรมีหน้าที่อะไร เปิดตัวแล้วใช่ไหมเป็นเจ้าของพรรค เพราะคุณธนาธรมานั่งพูดถึงพรรคผมอย่างนั้นพรรคผมเป็นอย่างนี้ อ้าวแล้วที่บอกว่าไม่มีนายทุน ไม่มีใครอยู่เบื้องหลังก็ไม่ใช่อะสิเพราะคุณธนาธรพูดได้เต็มปาก พรรคเรา เราจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ คุณธนาธรมีสิทธิ์อะไร ที่ ท้า ให้คุณอนุทิน มานั่งคุยเรื่อง เอ็ม โอ เอ กล้าเถียงกับเขาไหมว่าไม่ผิด หรือคุณธนาธรมาการันตีได้อย่างไรว่าพรรค จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้น มันก็ไม่มีอยู่จริงสิ ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดอะ เปิดตัวซะขนาดนี้แล้วจริงๆไอ้เรื่องเนี้ย ถ้าคนไม่ปัญญาอ่อนอะ เขาก็รู้กันอยู่แล้ว ผมเคยเจอด้อมส้มตั้งคำถามนะมีหลักฐานไหมว่าเขาเป็นเจ้าของพรรค มีหลักฐานไหมที่มีชื่อเขาเป็นเจ้าของพรรคตั้งแต่สมัยแรกๆที่พูดถึงพรรคนี้ แน่นอนซึ่งหาไม่ได้ มันไม่มีอะไรการันตีแต่ทุกวันนี้ เห็นหรือยัง พวกมึงก็รู้ แต่ไม่เป็นไร บ้านนี้เมืองนี้เรารู้กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าพูดให้ตัวเองเลิศหรูไปกว่าใคร อย่าเหยียบคนอื่น ให้ตัวเองสูงขึ้น ผมไม่รู้นะเลือกตั้งครั้งหน้าจะต้องเลือกพรรคไหน เห็นด้อมส้มเขาบอกไม่เอาเทา เขาลืมไปหรือไม่ไอ้พรรคเขาอะเทายิ่งกว่าใคร มาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าเกิดอะไรกับพรรคส้ม ถ้าคนไม่ได้ติดตาม หรือพวกเหล่าด้อมส้มก็มองก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยไม่ได้เกิดอะไร จากการที่สสในพรรคทยอยกันลาออก และออกมาไม่ดีด้วย มีแฉมีอะไรมากมาย แต่ก็อยู่ที่คนพวกนี้มันจะยอมรับความจริงหรือไม่ แล้วก็สสเก่า อย่างที่มีผลงาน ทำไมไม่ลงต่อ กลับไปนั่งรอ อยู่ในบัญชีรายชื่อท้ายๆอย่างเช่นวิโรจน์เนี้ย อย่างวิโรจน์ไม่มีคดีติดตัวอะไรทำไมถึงไม่ลงสสต่อ อย่างไอ้รัชนกเนี่ยไม่แปลกใจที่ไม่ลง เพราะคดีรอการตัดสินแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เรามาวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไร พรรคส้ม มันทำเป็นรูปแบบบริษัท เขาไม่สนใจหรอกว่าใครจะมาสมัคร จะเป็นคนดีมีผลงานลงพื้นที่เป็นที่ต้องการของคนในเขตหรือไม่ เขามั่นใจว่าพรรคเขาเป็นตัวชู คนเลือกเพราะพรรค ไม่ได้เลือกเพราะตัวคน ส่วนไอ้ที่ ออกมาเนี่ยรุ่นพี่อย่างวิโรจน์อย่างไอ้ก็คือต้องมาช่วย มาช่วยกันกระพือพรรค ให้ได้คะแนนเสียงเยอะๆนี่คือการวางเกมของเขา ส่วนไอ้น้องหน้าใหม่ เขาก็ไม่สนใจหรอก เพียงให้คุณมาสมัครออกเงินเองหรืออะไรอ่ะ ทำป้ายทำอะไรเองเพราะล่าสุดก็มีคนมาแฉ อดีตสสออกจากพรรค ผม เรื่องเงินเงินทองทอง ว่าผมไม่อยู่กับพรรคที่คอยจะไถ่เงินผมหรืออะไรนั่นแสดงว่าต้องมี อย่างน้อยมันก็ต้องมีมูล อยู่ดีคนพวกนี้ไม่ออกมาพูดหรอก แล้วเขาจะไปโจมตีให้เสียเสียฐานเสียเขาเรื่องอะไรออกมาเงียบๆก็ไม่มีใครว่าแต่นี่หลายคนแล้วนะที่ออกมาแล้วมีปัญหา ก่อนหน้านี้ก็ออกมาเพราะในพรรคมีการเล่นพรรคเล่นพวก แสดงว่าเขาไม่สนเลย ว่าสสคนนั้นจะทำงานหรือไม่หรือไม่เขาเอาคนที่สร้างกระแสได้ คนที่สร้างกระแสได้ณปัจจุบันก็จะไปเป็น บัญชีรายชื่อ ซึ่งเขาอ้างว่า นั่งรอเป็นรัฐมนตรี ไม่ที่เหลือให้คนรุ่นใหม่เข้ามา ลองงานอะไร ซึ่งดูแล้วมันเป็นรูปแบบพรรค ไม่สนใจหรอกไม่ต้องทำดีไม่ต้องอะไรเดี๋ยวใกล้เลือกตั้งคุณฟังผมไว้นะ เดี๋ยวต้องมีโปรเจกต์ใหญ่พรรคส้ม เดี๋ยวต้องมีการโจมตีหรือสร้างวิเคราะห์อะไรสักอย่าง ที่เป็นกระแส เชื่อผมเถิดเดี๋ยวพอเขาจัดรูปแบบพรรคเข้ารูปเข้ารอยเมื่อไหร่ ต่อไปนี้สงครามกระแส โจมตีเหยียบคนอื่น พรรคอื่นจะเกิดขึ้น ขอเตือนพรรคอื่นๆไว้เลยว่าอย่าพลาด ช่วงนี้อย่าพลาดเลยพลาดโดนขยี้แน่ เรามาขยายความกันต่อแต่ไม่คุยแล้วนะเรื่องใบสอดอสี่สามอะไรอะทุกว่าทุกคนคงจะกระจ่าง แต่ที่จะมาคุยคลิปเนี้ย เรื่องที่จิรัฏฐ์กล่าวอ้าง ว่าเพราะเขาตรวจสอบกองทัพ คือเขา กำลังจะปฏิรูปกองทัพ หรือใดๆก็แล้วแต่เขาเลยถูกกองทัพเอาคืน ยัดเยียดข้อหาให้กลั่นแกล้งอย่างนู้นอย่างนี้ใดๆก็แล้วแต่ ที่ กองเชียร์และตัวจิรัฏฐ์อะ พยายามที่จะผลักไสความผิดไปให้กองทัพ เอาง่ายๆเลยนะเอาแค่ทัพบกนะ แค่ทัพบกที่จิรัฏฐ์ไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารเนี่ยมีสองแสนกว่านาย ยุทโธปกรณ์มากมายเป็นองค์กรใหญ่ระดับชาติ เขาจะมาเสียเวลา กับไอ้สสกระจอกกระจอก ที่ไปงานยังไม่ใส่ซอง ยังรับแกงกลับบ้านอยู่เลย หรอ ถ้าไล่ไทม์ไลน์ทุกคนคงทราบ และก็จงจำไว้ด้วยว่ามุกของพวกนี้ จิรัฏฐ์เป็นสสปกติเลย ก็นู่นนี่นั่นไปตามเรื่อง แต่สุดท้ายไป มีคนไปขุดคุยว่าไม่ได้รับการเกณฑ์ทหาร ซึ่งมันก็จบไปแล้ว หลักฐานเด็ดชัดทหารเขาก็ไม่มายุ่งอะไร แต่เพราะจิรัฏฐ์เอาใบมาโชว์ในรายการ รายการหนึ่ง ซึ่งมีคนแคปไว้ คราวนี้ก็ไปสู่การฟ้องร้องเพราะจิรัฏฐ์ไม่ได้เป็นเกณฑ์ทหารและใบที่มาโชว์เขาจะขอดูแค่ใบแค่นั้นแหละแต่จิรัฏฐ์ก็ไม่เคยเอาใบให้ใครดูเลย ตั้งแต่นั้น ก็เลยต้องไปสู่การฟ้องร้องพิสูจน์ เพราะทุกอย่างจิรัฏฐ์กล่าวอ้างทั้งสิ้นรับจากสัสดีรับที่กองทัพรับที่สถานที่ราชการเวลาราชการใดๆก็แล้วแต่ ยังไม่ได้รับการพิสูจน์เลย เพราะฉะนั้นดอมส้มก็ดูวิธีการไว้ ของคนพวกนี้ ที่สร้างความชอบธรรมทำให้ตัวเองดูดีทำลายได้ กองทัพเป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นความมั่นคงของชาตินะ แต่มึงมาพูดรับเพื่อที่จะเอาตัวรอดหรืออะไรก็แล้วแต่ มันควรไหมล่ะว่าตรวจสอบกองทัพ กองทัพเลยกลั่นแกล้ง มึงกำลังสร้างความขัดแย้งให้ระหว่างสถาบันหรือองค์กรกับประชาชน กูสังเกตมานานแล้วพวกมึงแล้วพยายามที่จะให้ประชาชนอ่ะทะเลาะกับองค์กรรัฐต่างๆหรือสถาบันของชาติต่างๆถ้านึกออกนะไม่ใช่เฉพาะกรณีกีรัฐนะ ตัวพรรคด้วย พยายามจะตัดขาดกับประชาชน แล้วมึงบอกให้ประชาชนยึดโยงกับมึง แต่มึงตัดสิ่งที่ยึดโยงกับประชาชนทุกอย่าง ถ้ากองทัพเนี่ยไม่เกิดการปะทะเนี่ย ไอ้ประชาชนก็โง่พวกมึงก็ตั้งแง่เกลียดกองทัพเหมือนพวกมึงอะซึ่งพวกมึงอะตั้งแง่เกลียดชังมาตลอด และยิ่งมาฝ่ายธนาธรวันนี้นะ ที่รายการสรยุทธ์นะ ว่า อ๋อก็กองทัพเราต้องการมึงคือการแก้ตัว ก่อนหน้านี้ที่ไม่มีการปะทะมึงไม่บอกล่ะ ว่ามึงที่มึงถามทหารไปไว้ทำไมเพราะเพื่อการรบหรือใดๆปกป้องประเทศแบบนี้ มึงยืนยันตั้งแง่เลยว่าไม่ควรมี คนพวกนี้แม่งใช้คำโกหกเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์จริงๆ เหมือนคนที่มาศรัทธา เหมือนปีดีที่หลอกทหารออกมายึดอำนาจ ฝากไว้ให้คิด